สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ยาโสนะคะ เป็นนักเรียนโรงเรียนหันคาพิทยาคมนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการวาดเส้นหรือว่าการ drawing นะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับอุปกรณ์หลักๆเลยนะคะ อุปกรณ์หลักๆนะคะจะเป็นดินสอ EE นะคะ ซึ่งดินสอ EE นะคะมีคุณสมบัติที่มีความเข้มมากกว่าดินสอชนิดอื่นๆค่ะ สามารถทำให้เราสามารถ control ความเข้มอ่อนได้ดีกว่าดินสอชนิดอื่นๆค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทำงานวาดเส้นนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องร่างภาพที่เราต้องการจะวาดก่อน ซึ่งภาพที่เราร่างไว้จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ งานวาดเส้นนะคะจะมีการให้แสงเงา 3 ระดับ คือ อ่อน กลาง เข้ม โดยเราจะให้ด้านบนสุดนะคะ เป็นจุดที่โดนแสงทำให้เป็นจุดที่อ่อนที่สุด เราจึงปล่อยให้เป็นสีขาวค่ะ และส่วนต่อมานะคะ จะเป็นส่วนที่เข้มขึ้นมาเป็นส่วนที่ 2 หรือก็คือระดับกลางนั่นเองค่ะ เราก็จะให้น้ำหนักที่เข้มกว่าจุดแรกแต่ว่าไม่ได้เข้มที่สุดค่ะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นส่วนที่เข้มกว่าจุดที่2นะคะ เป็นส่วนที่ไม่โดนแสง เราจึงจะให้น้ำหนักเป็นน้ำหนักที่เข้มที่สุดค่ะ อันนี้เป็นรูปที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันถูกแบ่งระดับได้อย่างชัดเจน ก็คืออ่อน กลาง เข้มค่ะ ส่วนภาพนี้เป็นตัวอย่างของงานวาดเส้นค่ะ